จริงๆแล้วการคันหูเกิดได้หลายสาเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกการติดเชื้อแบคทีเรีย ติดเชื้อยีสต์หรือว่ามีความผิดปกติในช่องหู อย่างเช่นแบบช่องหูตีบอักเสบอะไรแบบนี้ค่ะ ก็สามารถทำให้เกิดอาการคันได้ อย่างเช่นของน้องคกต้งนะคะ วันนี้ที่มาตรวจคุณแม่บอกว่ามีอาการคันหูข้างซ้าย จะเห็นว่าแดงมากๆเลยมีร่องรอยของการเกา นี่คือข้างที่หูน้องปกติผิวนะคะ ก็คือจะสีชมพูดี ไม่ได้มีรอยแดงอักเสบหรือว่าร่องรอยจากการเกาหรือคันสำหรับการวินิจฉัยนะคะในเรื่องของตัวช่องหูอักเสบเนาะเราก็จะมีการเก็บตัวอย่างของขี้หูเพื่อเอาไปตรวจเซลล์นะคะว่าน้องมีการติดเชื้อจากอะไร แล้วเดี๋ยวหมอก็จะเอาอันเนี้ยนะคะไปส่องดูว่าน้องมีเชื้ออะไรบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูในกล้องจุลทรรศน์กันค่ะ ผ่านไป 2 สัปดาห์แล้วนะคะ วันนี้หมอนัดน้องคกต้มมาตรวจหู ในส่วนของตัวการอักเสบของตัวช่องหูที่เกิดจากยีสต์นะคะ ก็คือลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ จากการรักษารวมถึงอาการของน้องด้วยนะคะ ซึ่งคุณแม่ก็ได้แจ้งว่าไม่มีอาการคันเลย ช่องหูก็คือสีปกติแล้ว อย่าลืมนะคะว่าถ้าเกิดว่าน้องมีอาการคันหู เกาหู หรือว่าสะบัดหัวบ่อยๆ อย่าลืมพาน้องมาตรวจกันที่โรงพยาบาลนะคะ